โอเคนะครับผมก็ต้องขอเอ่อสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเอ่อ buff เจ้าตัว Erwin นั่นเองนะครับผมแบบเป็น buff วนนั่นเองนะครับผมก็ผมเอ่อผมอยากทำคลิปนี้มานานแล้วแหละตอนนั้นผมทำผมทำไม่เป็นแล้วก็ผมเริ่มมาดูแล้วก็ทำเป็นแล้วนะครับผมก็ดูประมาณเอ่อหลายรอบอยู่นะกว่าจะเข้าใจนะครับผมแล้วก็มาสอนนั่นเองนะบอกไว้ก่อนนะครับผมก็สอนสำหรับคนที่ไม่รู้นั่นเองนะครับผมใครที่รู้แล้วก็ก็ดูครับผม <laughs> โอเคนะครับผมอันนี้ผมก็ใส่เป็นเอ่อ buff นั่นเองใช่ไหมใช่ buff เออจะ buff ไฟเรจออฟนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าใส่แล้วมันเออดีขึ้นยังไงนั่นเองนะครับผมก็ยังไม่ได้เปรียบเทียบนั่นเองนะตอนนี้ Erwin ผมเวลห้าสิบสามยังไม่แปดสิบนะก็ใส่ไปแล้วกันสำหรับ buff Erwin นั่นเองโอเคนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ต้องขอเอ่อตัดไปก่อนนั่นเองนะก็เพราะว่าอ่ามันมันไม่มันไม่มีตังวางนะครับผมเดี๋ยวผมขอเอ่อขอฟาร์มเงินเอ่อสักครู่นะครับผมประมาณ wave ที่สิบหรือมั้งไม่ก็ไม่ก็น้อยกว่านั้นไม่ก็เยอะกว่านั้นนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่าเนาะ
Five minutes later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการเอ่อวางเจ้าตัว mage นะครับผมเป็นสี่ตัวก็พอแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเอ่อไม่ทันนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็หลุดก็ช่างมันนะครับผมวางเป็นตัวกิลกาเมสตรงนี้นั่นเองนะโอเคเราปิดเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่าไม่ไหวละแม่งบางหมด <laughs> มันบางหมดเลยอันนี้เออเรนโงคุของผมอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเอ่อ buff กันเลยดีกว่าเนาะให้เราวางแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ buff วนนั่นเองนะให้วางแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยแบบนี้เลยนี่ทุกคนจะวางแบบแยกกันก็ได้นะครับผมแบบวางแบบคนละจุดคนละจุดให้มันแบบเหมือนเคยทำแบบ basic basic รู้จักไหมแบบ basic basic ที่ผมเคยทำในคลิปอันเนี้ยคลิปเอ่อใช้เบจิโต้จะผ่านได้กี่ wave นั่นแหละคลิปนั่นแหละที่ผมใช้แบบ basic basic นั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมที่จริงมันหกสิบนั่นแหละมี orb ไฟมันก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะโอเคเรามา buff กันเลยดีกว่านะครับผมเนี่ยเรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นตัวนี้นั่นเองนะนี่เป็นตัวนี้เดี๋ยวเรากดปิดไว้ก่อนนี่นี่กดผิดกดผิดชิบหายละเออให้เรากดตรงนี้นะครับผมเป็น buff แรกนั่นเองเดี๋ยวเราทุกคนจะเอาตัวไหนเป็น buff แรกก็แล้วแต่นะครับผมแต่ผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวแรกนั่นเองนะให้เรากดไปเลยนะครับผมกดหนึ่งครั้งแล้วก็รอสิบวินั่นเองหรือสิบห้าวิก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมนับในใจก็ได้นะ โอเคเมื่อครบสิบวิแล้วให้เรากดเลยนะครับผมกดหนึ่งจึ้ง นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับขั้นต่อไป นะครับผมรอให้เอ่อให้เจ้า buff ตัวข้างหน้าของตัวที่สาม ให้หมดก่อนนะครับผมค่อยกดตัวนี้นั่นเองนะเดี๋ยวทุกคนรอดูแล้วกันเนาะ นี่นะครับผมพอ buff หมดแล้วให้เรารีบกดเลยนะครับผม ผมย้ำไว้ก่อนนะว่าห้าม buff หลุดเด็ดขาดนะครับผมเด็ดขาดเท่านั้นนะ เด็ดขาดเลยทีเดียวให้มอง buff ข้างหน้ามันนะครับผม นี่นะครับผม พอจะกดตัวนี้เราต้องรอ buff ตัวนี้หมดก่อนนะครับผมนี่ buff ตัวนี้ได้หมดลงแล้วให้เรากดเลยนะครับผมอย่าไปกดผิดล่ะ นี่นะครับผมนี่มันก็เริ่มจะวนแล้วนะครับผม ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม จากเท่าไหร่วะตะกี้เนี่ย นี่นะครับผมแล้วก็รอไปนั่นเองนะครับผมรอจน buff หมดนั่นเองนะ เนี่ยพอ buff หมดแล้วให้เรากดเลยนะครับผม ทุกคนจะนับประมาณ หนึ่งถึงสอง วิก็ได้นะแต่ห้ามเกินนะครับผมไม่งั้น buff จะหมดนั่นเองนะ นี่นะครับผมมันก็จะเสร็จพอดีนะ แบบมันจะรี cooldown เสร็จพอดีนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็กดกันอีกรอบจึ้งนี่นะครับผม ตรงนี้มันก็จะ cooldown เสร็จพอดีนั่นเองนะครับผมสำหรับ buff นั่นเองนะ ตรงนี้ damage ก็อยู่ที่หนึ่งโอ้ยสองหมื่นตอนนี้ damage ก็อยู่ที่สองหมื่นนะครับผมนี่ buff ตรงนี้หมดแล้วให้เรากดเลยนะฮะ นี่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ damage อยู่ที่สองหมื่น คงที่นั่นเองนะครับผมให้ damage ตรงนี้คงที่นั่นเองนะครับผมเนี่ยจะเห็นได้ว่า damage มันจะเท่ากันนะครับผมสามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปดนี่เรียบร้อยตอนนี้ buff ก็วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยบอล เนี่ย buff หมดแล้วให้เรากดเลยนะครับผม ผมอาจจะพูดเร็วไปนะครับผมสำหรับใครที่ฟังไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ buff ได้หมดลงเราก็กดไปเลยนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่า damage ไม่ไม่เคลื่อนเลยนะครับผมมันก็สูงสุดแค่นี้นั่นเองนะ ตอนนี้ buff ตอนนี้ ตอนนี้ Erwin ผมเวลห้าสิบสามเองมันก็เลย damage แค่นี้นั่นเองนะครับผม ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใส่ orb เนี่ยมันจะเกี่ยวหรือเปล่า กดเลยปึ้ง นี่นะครับผมให้มอง buff ข้างหน้ามันตลอดนั่นเองนะครับผม สมมติว่าจะกดตัวนี้ให้เรามอง buff ตัวนี้หมดก่อน แล้วเราค่อยกดตัวนี้นั่นเองนะครับผม นี่ตอนนี้ buff ได้หมดลงไปที่เรียบร้อยเรากดเลย นะครับผมอันนี้ก็น่าจะง่ายที่สุดแล้วแล้วมั้งนะครับผม น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะ cooldown เสร็จพอดีนั่นเองนะ ง่ายนะ มันง่ายมาก มันไม่ยากเลยนี่ เราก็วนวนวนเนี่ย ตรงนี้เสร็จพอดีเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ก็เสร็จพอดีเลย เนี่ย พอปั๊บบนหัวหมดเนี่ย แล้วเราก็กดเลย หรือบางคนจะนับหนึ่งถึงสองวิก็ได้นะ แต่ผมแนะนำถ้ามันหมดก็รอนั่นแหละประมาณหนึ่งวิหรือถึงถึงสองวินะครับผม ถ้าเรารอนานกว่านั้น buff หมดนี่ผมไม่รับผิดชอบ <laughs> ผมก็ buff หมดตอน wave ที่หกสิบห้าคิดเอา แล้วก็ต้องมารอมัน โอ้โห จึ้ง นี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการ buff Erwin นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ buff Erwin นั่นเอง มันก็น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ เอ่อวิธีการ buff Erwin เอ่อสไตล์ของผมนั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าสไตล์คนอื่นนี่ก็เหมือนผมหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ผมก็ไปดูคลิปคนอื่นมาเหมือนกันนะ แล้วก็เอามาบอกกันต่อนั่นเองนะครับผม ก็หวังว่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านั่นเอง see you again ครับผม